ตัดยอดปุ๊บพรุ่งนี้มันพุ่งขึ้นเลยใช่ไหม
จ้า
มันจะขึ้นเร็วอ่ะ มันจะมีสารตัวนั้นที่จะไปเร่งการเจริญเติบโตให้ต้นไม้ต่างๆโตได้เร็วกว่า
จ้า จ้า
กว่าอย่างอื่น
เชิญนะคะ ระวังนะอย่าจับตัวค่ะ
เราเลยต้องใช้หน่อกล้วยนี่แหละ
ครับผม
จ้า จับนอนะคะ
ในหน่อมันเนี่ย
ถ้าใครถ้าใครไม่เชื่อ เย็นนี้ก็ลองไปตัดหน่อกล้วยดูเด้อพรุ่งนี้มันจะพุ่งขึ้นไหมยอดมันอ่ะ
ยอดขึ้นทันทีเลยเนี่ย
ค่ะ หนูเชื่ออยู่ค่ะเพราะว่าเพราะว่าเว
ตัดปุ๊บ ไม่ไม่ต้องรอพรุ่งนี้ครับ
หนูเชื่ออยู่เพราะว่าเวลา
รอเลยไม่ถึงสองชั่วโมง
อีกไม่นานก็ขึ้น
ขึ้นมาแล้วสองชั่วโมงประมาณนิ้วหนึ่งเนี่ยสองนิ้วเนี่ย
หนูเชื่ออยู่เวลาหนูจะทำสมุนไพรนะหนูจะไปคืบนะคะคืบเอาหนึ่งคืบแค่นี้ หนูก็จะเอาแค่นี้มาเป็นสมุนไพร
เออทีนี้มันแทงขึ้นมาเลย
จ้าแล้วมันก็จะแทงขึ้นมานี่ก็ให้มันอยู่ตรงนี้ละก่อนค่ะแล้วก็ไปตัดคืบอย่างเงี้ย ไม่ต้องไปตัดมาทั้งต้นเนาะเสียของ
กล้วยนี้เราไม่เน้นใช่ไหม
กล้วยอะไรก็ได้ค่ะ เป็นหน่อกล้วย
โอเคค่ะอ่ะ
แต่ถามว่าทุกส่วนใช้ได้นะ
ใช้ได้ใช่ไหมคะ
ไม่จำเป็นต้องหน่อกล้วยก็ได้ เราสามารถทำได้หมดเพียงแต่ว่า
ยกเว้น ยก ยกเว้น
เพียงแต่ว่าสารอาหารที่มันมีในหน่อกล้วย มันเยอะกว่าที่เป็น
ยกเว้นกล้วยที่ให้ลูกแล้วใช่ไหม
ต้นกล้วย
ไม่กล้วยที่ให้ลูกแล้วได้ แต่ยกเว้น
มันก็ได้เหมือนกันแต่ว่า
แต่มันมีผลประโยชน์น้อย
พูดง่าย ๆ ว่าประสิทธิภาพมันน้อยกว่า
ยกเว้นกล้วยต้นละห้าร้อย
คนละน้อย
อันนั้นในอนาคตก็อาจจะเป็นไปได้ ถ้ามันเยอะแล้วอะไร
นี่นะคะการเนาะพี่พิมพ์ดูสิ วันนอกจากจะทำหัวเชื้อได้แล้ว
ยกเว้นต้นต้นกล้วยกล้วยละ
ยังทำปุ๋ยเป็นอินทรีย์วัตถุได้ด้วยเนาะ
กล้วยละ ห้าร้อยแล้วก็กล้วยด่างใช่ไหม
ขึ้นได้เยอะ
เดี๋ยวไปดูไก่
โอเคได้ครับ
ฝากด้วยนะนะนายเอฝากด้วยด้วย
คนมาส่งกัน
ไม่เป็นไร
ฝากของพี่ด้วยเด้อพอประเทศอ่ะ